อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวนสืบอยู่ด้วยพี่น้องค่ะเบิ่งนอ ต้นนี้ยังค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นต้นผักแพ้วป่ะพี่น้องผักแพ้วที่ใส่กับเขาวเนาะพี่น้องเนาะใส่ต้มเป็ด ค่ะเมืองเมืองต้นเพิ่น กินได้เด้อค่ะเด้อกินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ ก่อนอีกแล้วพี่น้องค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วสาวจ๋าอยู่ในสวนคือเก่าค่ะเนาะนี่สิกลับกล้องให้เบิ่งอันนึงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เจ้าว่ามันต้นนี้ยังคะพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นต้นผักแพ้วป่ะพี่น้องผักแพ้วที่ใส่กับเขาวเนาะพี่น้องเนาะใส่ต้มเป็ด สวยงามไหมคะ ไปเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเนาะเนี่ยส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตู้พี่น้องค่ะต้นคุณตู่เอาไม้ค้ำไว้พี่น้องค่ะ มันสีล่มเนาะค่ะเนาะ มันสมบูรณ์มากๆเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าเก็บมะเขือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะเก็บมะเขือก่อน สวยงามบ่พี่น้องค่ะสวยงามมากๆอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ กินได้นะจ้าเดี๋ยวค่ะต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะนี่ส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตู้พี่น้องค่ะต้นคุณตู่เนาะ สวยงามบ่พี่น้องค่ะสวยงามมากๆอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ กินได้นะจ้าเดี๋ยวค่ะต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันไปกินก้นพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะนี่ แต่อันนี้ไม่เอาค่ะอันนี้มันบ่งามเนาะนี่ เบิ่งก็พี่น้องค่ะ นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บมะเขือก่อนจ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่คือความสุขเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะต้นนี้ยังค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นต้นผักแพ้วป่ะพี่น้องผักแพ้วที่ใส่กับเขาวเนาะพี่น้องเนาะใส่ต้มเป็ด นี่มีป้าข้าวโพดแล้วพร้อมพี่น้องค่ะเนาะ ส่วนใส่จะเอาไม้ค้ำไว้พี่น้องค่ะ มันสีล่มเนาะค่ะเนาะ มันสมบูรณ์มากๆเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่เอาหรอกค่ะมันบ่งามเนาะ ส่วนสาวจ๋าค่ะ อยู่ในสวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือป้าบอนนะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะมาต้องมาแต่งเนาะพี่น้องเนาะสวนมะเขือค่ะมะเขือนี่ นี่นี่หมากมันนะพี่น้องเนาะเก็บซะก่อน เก็บก่อนพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะอันนี้บ่เอาหรอกค่ะมันบ่งามเนาะ ส่วนสาวจ๋าค่ะ อยู่ในสวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือป้าบอนนะพี่น้องเด้อ มันเสียมหอมเลยพี่น้องค่ะงามบ่พี่น้องค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหนเนาะค่ะเนาะอืม ส่วนสาวจ๋าเน้นบักเขียพี่น้องค่ะ นี่คือมะเขือเด้อพี่น้องค่ะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในสวนพี่น้องค่ะเพราะนี่ป่าดอกเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะคุณค่ะ สิเบิ้งร่วมๆนะพี่น้องค่ะสิไปพูดเนาะค่ะเนาะสืบอยู่เด้อพี่น้องค่ะเบิ้งนอ ค่ะเนาะนี่ส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตูพี่น้องค่ะต้นคุณตูนะคะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในสวนพี่น้องค่ะเพราะนี่ป่าดอกเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะคุณค่ะ สิเบิ้งร่วมๆนะพี่น้องค่ะสิไปพูดเนาะค่ะเนาะสวยงามไหมคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเมืองเมืองต้นเพิ่น กินได้เด้อค่ะเด้อกินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ ก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวนค่ะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในสวนพี่น้องค่ะเพราะนี่ป่าดอกเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะคุณค่ะ สิเบิ้งร่วมๆนะพี่น้องค่ะสิไปพูดเนาะค่ะเนาะค่ะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในสวนพี่น้องค่ะเพราะนี่ป่าดอกเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะคุณค่ะ สิเบิ้งร่วมๆนะพี่น้องค่ะสิไปพูดเนาะค่ะเนาะก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวน นี่คือต้นบอนพี่น้องค่ะนี่นี่คือการของเพื่อนพี่น้องค่ะเบิ้งมันไปกินก้นพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะนี่ แต่อันนี้ไม่เอาค่ะอันนี้มันบ่งามเนาะนี่ เบิ้งก็พี่น้องค่ะ นี่ ค่ะเนาะนี่ส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตูพี่น้องค่ะต้นคุณตูก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บมะเขือก่อนจ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่คือความสุขเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะต้นนี้ยังค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นต้นผักแพ้วป่ะพี่น้องผักแพ้วที่ใส่กับเขาวเนาะพี่น้องเนาะใส่ต้มเป็ด ก่อนอีกแล้วพี่น้องค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วสาวจ๋าอยู่ในสวนคือเก่าค่ะเนาะนี่สิกลับกล้องให้เบิ่งอันนึงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เจ้าว่ามัน นี่มีป้าเขาโคตรแล้วพร้อมพี่น้องค่ะเนาะ ส่วนสาวจนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวน สวยงามบ่พี่น้องค่ะสวยงามมากๆอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ กินได้นะจ้าเถี่ยค่ะต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนสาวจ้าค่ะ อยู่ในป่า อยู่ในสวนผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮ่าฮ่าเบิ่งพี่น้องค่ะ สวยงามมากๆ ฮึบ สวยงามบ่พี่น้องค่ะ นี่ ฮึบฮึบ ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่หมากหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบิ่งค่ะ นี่หมากหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมะเขือก่อนนะจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฮึบ มาเก็บมะเขือในสวน นี่คือต้นบอนพี่น้องคะนี่นี่คือการของเพื่อนพี่น้องคะเบิ้ง ดินอุดมสมบูรณ์พี่น้องคะเนาะปลูกหยังก็ได้กินแล้วค่ะข้าวโพดได้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันนะคะสาวจ๋าค่ะมาต้องมาแต่งเนาะพี่น้องเนาะสวนมะเขือค่ะมะเขือนี่ นี่นี่หมากมันนะพี่น้องเนาะเก็บซะก่อน เก็บก่อนพี่น้องคะ เก็บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บมะเขือก่อนจ้านะคะเนาะ นี่ นี่คือความสุขเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะเอาไม้ค้ำไว้พี่น้องค่ะ มันสีล่มเนาะค่ะเนาะ มันสมบูรณ์มากๆเนาะค่ะเนาะสมบูรณ์มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก่อนอีกแล้วพี่น้องค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วสาวจ๋าอยู่ในสวนคือเก่าค่ะเนาะนี่สิกลับกล้องให้เบิ่งอันนึงเด้อพี่น้องเด้อ กระ ผู้เจ้าว่ามัน เก็บมะเขือก่อนนะจ๊ะนี่ ฮึบ นี่ ฮึบ นี่หยุดเริ่มขี้ดินก็มี อึบ <coughs> นี่เก็บก่อน เก็บมะเขือก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะค่ะค่ะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในสวนพี่น้องค่ะเพราะในป่าดอกเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะคุณค่ะ ไปเบิ้งร่วมๆแล้วพี่น้องค่ะสิไปพูดเนาะค่ะเนาะ อึบ เก็บมะเขือก่อนนะจ๊ะนี่ อึบ นี่ ฮึบ นี่ สวยงามบ่พี่น้องค่ะสวยงามมากๆอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ กินได้นะจ๊ะเดี๋ยวค่ะต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะนี่ส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตูพี่น้องค่ะต้นคุณตูค่ะเนาะนี่ส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นผักอีตูพี่น้องค่ะต้นคุณตูสวยงามไหมคะ ไปเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะมาต้องมาแต่งเนาะพี่น้องเนาะสวนมะเขือค่ะมะเขือนี่ นี่นี่หมากมันเนาะพี่น้องเนาะเก็บซะก่อน เก็บก่อนพี่น้องค่ะ ก่อนไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะนี่ แต่อันนี้ไม่เอาค่ะอันนี้มันบ่งามเนาะนี่ เบิ่งก็พี่น้องค่ะ นี่ เก็บมะเขือก่อนนะจ้า นี่ เก็บมะเขือก่อนนะพี่น้องเด้อ เก็บมะเขือก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บมะเขือก่อนจ้านะคะเนาะ นี่ นี่คือความสุขเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด